พ่อขันเนี่ยในชีวิตของท่านนะครับ ท่านทำพระนะพระพิมพ์ 5 ชนิด ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับการอนุเคราะห์นะครับจากคุณเต้พิษณุโลกนะครับผ่านทางคุณตีก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยคุณเต้พิษณุโลกหรือคุณธนากรบุญสุวรรณโนเนี่ย ได้อนุเคราะห์พระเครื่องนะครับหล่อของหลวงพ่อขำทั้ง 5 พิมพ์เลยนะมีพิมพ์อะไรบ้างอ่ะไปดูนะครับก็1จะมีพิมพ์หล่อข้างอุนะอันนี้คืออมตะนิรันดร์กาลเลยนะถ้าพูดถึงหลวงพ่อขำจะนึกถึงเหรียญหล่อข้างอู่ก็จะมีอยู่นะครับจะเป็นเหรียญหล่อข้างอู่นะพิมพ์แรกนะครับพิมพ์ที่2นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์หยดน้ำนะพิมพ์หยดน้ำเนี่ยก็จะเป็นรูปพระพุทธรูปปางสมาธิเนี่ยแต่มันจะเล็กๆนะแต่ว่ารูปทรงจะเล็กๆนะไม่มีอุอยู่ข้างๆนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์หยดน้ำนะ3นะครับปิดตาหูปริงนะครับหูเนี่ยจะเหมือนกับหูเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยแต่ว่าเป็นพระปิดตานะเป็นพระปิดตาพิมพ์สามเหลี่ยมนะอันนี้คือก็จะเป็นพิมพ์ที่3นะพิมพ์ที่4คือพระชัยวัฒน์นะครับครึ่งซีกนะเป็นพระชัยวัฒน์ครึ่งซีกนะก็เป็นฟอร์มพระชัยวัฒน์ทั่วๆไปหล่อแบบง่ายๆนี่แหละนะแต่ว่ามีครึ่งซีกนะครับแล้วก็พิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งนะครับก็คือเป็นพิมพ์พระชัย